ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ Gakken Classroom Thailand นะคะ จะนำทุกท่านมารับชมบทสัมภาษณ์ ร่วมกับอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยในหัวข้อ ทักษะที่จำเป็นในยุคศตวรรษที่ 21 เพื่อให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญของทักษะที่จำเป็นในยุคศตวรรษที่ 21 สำหรับเด็กๆ และประโยชน์ในการเข้าเรียนที่ Gakken Classroom ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.สุชาดา จันทร์ประทีปนภาธรอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัย มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ หลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ อาจารย์คิดว่าการศึกษาของประเทศไทยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างคะ
ค่ะการศึกษาของประเทศไทยเรารวมถึงการศึกษาทั้งทั่วโลกเลยเนี่ยเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิดซึ่งทำให้เราต้องรักษาระยะห่างทางสังคมหรือที่เรียกว่า social distancing ทำให้นักเรียนนะคะแล้วก็รวมถึงนิสิตนักศึกษาเข้ามาเรียนในห้องเรียนพร้อมกันไม่ได้ก็จะต้องใช้การสอนแบบออนไลน์เข้ามาช่วยนะคะเด็กๆเองก็จะต้องฝึกฝนในการควบคุมตัวเองให้ตั้งใจฟังอาจารย์สอนให้ครบกับระยะเวลาที่เรียนแต่ว่า เนื่องจากไม่มีเพื่อนมาเรียนข้างๆหรือว่าเขาเองต้องเรียนอยู่ในห้องดังนั้นในการรู้จักควบคุมตัวเองให้โฟกัสอยู่กับเนื้อหาของการเรียนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องปรับตัวสูงส่วนทางฝ่ายของอาจารย์เองอะค่ะก็ต้องฝึกฝนการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการเรียนการสอนเป็น Microsoft Teams Google Classroom หรือว่า Zoom นะคะ เด็กๆอาจจะปรับตัวได้ง่ายในการใช้สื่อเหล่านี้รวมทั้งทาง หน่วยการศึกษานะคะก็จะต้องช่วยแก้ปัญหาให้นักเรียนเองเนี่ยได้มีอุปกรณ์การเรียนที่พร้อมสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตที่ดีก็ช่วยๆกันประคับประคองแก้ไขกันไปเพราะว่าเกิดขึ้นทั่วโลกเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วทุกคนก็จะปรับตัวเข้าได้เหมือนกันในที่สุด
ค่ะอาจารย์คิดว่าอะไรคือความท้าทายในการเป็นอาจารย์แล้วก็อะไรคือความท้าทายในการสอนเด็กๆและความคาดหวังของอาจารย์หลังจากที่เด็กๆเรียนจบแล้วค่ะ
ค่ะความท้าทายในช่วงนี้นะคะคือเนื่องจากว่าศาสตร์ที่อาจารย์สอนอยู่สาขาที่อาจารย์สอนเนี่ยนอกเหนือจากความรู้ความสามารถทางวิชาการแล้วนิสิตจำเป็นที่จะต้องมีทักษะนะคะที่จำเพาะในการที่จะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจาก lecture class แล้วเราก็ยังจะต้องสอนให้เด็กเข้ามา ทำวิจัยในห้องปฏิบัติการค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญที่จะช่วยให้เขานำไปประกอบอาชีพได้ รวมทั้งนะคะเวลาสอนเนี่ยอยากจะได้เด็ก นะคะที่มีลักษณะของการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณนะคะเป็น critical thinking
ค่ะ
skill รวมถึง problem solving skill อีกอย่างหนึ่งที่อยากได้ก็คือการสื่อสาร คือนอกเหนือจากการเรียนมาแล้วเนี่ย สามารถสรุป เขียนแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้ผู้อื่นได้เข้าใจได้ อีกประการหนึ่งที่อยากได้นะคะสำหรับ เด็กในอนาคตก็คือการบริหารจัดการความเครียด ทั้งจากตัวเองแล้วก็จากสังคมรอบข้างเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เด็กสามารถมีความสุขในการดำรงชีวิตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถ นำเอาทักษะเหล่านี้ไปประกอบอาชีพใด ๆ ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาใด ๆ ก็ต้องการคนที่มีทักษะเหล่านี้
ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็การเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะอาจารย์คิดว่าทักษะอะไรคือทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็กๆในการที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขบ้างคะ
ค่ะ เด็กๆควรจะเติบโตไปพร้อมกับการพัฒนาทั้ง IQ แล้วก็ EQ นะคะ คือ มีทักษะของการพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
รู้จักหาความสุขกับสิ่งรอบๆตัว ไม่ใช่มองว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเพียงแต่การแข่งขันเพื่อที่จะได้อันดับหนึ่งในชั้นเรียนเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าการที่มีมนุษยสัมพันธ์ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ การผลัดกันเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ทักษะเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็รู้จักดูแลตัวเอง ดูแลผู้อื่น อยู่ร่วมกันในหลาย ๆ อายุสังคมเดียวกันได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับปรัชญาของ Gakken Classroom บ้างคะ
ค่ะเป็นที่น่าชื่นชมนะคะที่ Gakken Classroom เนี่ยได้มีปรัชญา 3 ข้อคือเรียนอย่างมีความสุข มั่นใจในตัวเองและสนุกกับการใช้ชีวิต ซึ่งจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ว่าชีวิตของเขาไม่ได้มีแต่การแข่งขันในห้องเรียนหรือว่าการที่จะต้องได้ที่หนึ่งของชั้นเรียนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรียนไปพร้อมกับการพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพ หาความสุขในชีวิตของตัวเอง เมื่อเขามีความสุขที่จะทำสิ่งใดอะค่ะ ก็จะช่วยกระตุ้นให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาชอบ ในสิ่งที่เขาอยากจะทำเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคตค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับระบบการเรียนการสอนที่ Gakken Classroom คะ
ค่ะจากที่อาจารย์ได้รับทราบว่าเด็กก่อนที่จะเข้าคลาสเรียนของ Gakken Classroom เนี่ยจะมีแบบทดสอบเพื่อให้เด็กได้ประเมินความรู้ความสามารถของตัวเอง แล้วก็จะได้เลือกคลาสเรียนที่เหมาะสมกับความรู้ที่เขามีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้าไปเรียนในคลาสเรียนแล้ว เด็กจะต้องรับผิดชอบกับตัวเอง ในการถอดรองเท้าวาง เก็บให้เรียบร้อย การเข้าไป รับแบบฝึกหัดแล้วก็ฝึกฝนทำด้วยตัวเอง หากไม่เข้าใจก็ไปถามผู้สอน ซึ่งไม่ได้มีหน้าที่สอนแบบ passive learning อย่างเดียว
ค่ะ
จะเหมือนกับให้เด็กได้ฝึกฝน พอฝึกฝนแล้วเขาก็จะพัฒนาเป็นนิสัยให้มีความอยากเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเด็กนะคะในการที่จะเรียนอยากเรียนต่อมีความสนุก เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาทำได้ด้วยตัวเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีและน่าจะเป็นจุดแข็งของ
ค่ะ
Gakken ค่ะ
ค่ะ อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับแบบฝึกหัดของ Gakken Classroom คะ
ค่ะจากที่อาจารย์ได้ทราบว่า Gakken ใช้แบบฝึกหัดเป็นลักษณะของกล่องความรู้นะคะ คือจะมีลักษณะของการให้ข้อมูลเด็กให้ได้เชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วพอเขามาทำโจทย์เนี่ยเขาก็จะได้ความรู้เชื่อมโยงไปกับสิ่งรอบๆตัวของเขาได้ทำให้ช่วยในการจำได้ง่ายรวมถึงพัฒนาทั้ง IQ และ EQ ไปพร้อมกัน
ค่ะอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าที่ Gakken Classroom เนี่ยนอกจากจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ซึ่งช่วยให้เด็กๆได้พัฒนาพื้นฐานการเรียนรู้ทางด้านวิชาการในวิชาคณิตศาสตร์ นอกจากนี้ที่ Gakken Classroom ค่ะยังส่งเสริมให้เด็กๆได้พัฒนาทักษะที่จำเป็นในยุคศตวรรษที่ 21 อย่างเช่น การแก้ไขปัญหา การคิดอย่างมีตรรกะ และนอกจากนี้เนี่ยที่ Gakken Classroom ค่ะยังมีการสอดแทรกถึงจริยธรรมในการเรียนการสอน และที่ Gakken Classroom ยังช่วยส่งเสริมให้เด็กๆ มี growth mindset ในการที่จะริเริ่มในการเรียนรู้ด้วยตนเอง อาจารย์คิดว่าประโยชน์ในการเข้าเรียนที่ Gakken Classroom เหล่านี้ค่ะ สามารถที่จะตอบโจทย์ต่อการใช้ชีวิตของเด็กๆ ในยุคศตวรรษที่ 21 ได้อย่างไรคะ
ค่ะการที่มีการเรียนการสอนที่ Gakken ในรูปแบบนี้เนี่ยช่วยปลูกฝังให้เด็กตั้งแต่ตัว ยังเล็กๆอยู่นะคะเขาได้พัฒนาทั้งทางด้านตรรกะความรู้ทางคณิตศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งเป็นศาสตร์ที่จำเป็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ยควรจะให้คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เพราะว่าใช้ไปจนถึงอนาคตเลย รวมถึงการมี growth mindset การแก้ไขปัญหานะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เนื่องจากว่าในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่า อยู่ดีๆก็มี crisis นะคะเกิดขึ้นทางด้านโรคระบาด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนผู้ปกครองผู้บริหารประเทศทุกๆประเทศเนี่ยต่างต้องเข้ามาแก้ไขปัญหานะคะจากที่เป็นมี crisis planning ก็ต้องเป็น survival planning รู้จักการออมเงินรู้จักการวางแผนชีวิตรู้จักการปรับตัวนะคะรู้จักว่า โรคระบาดคืออะไรเนี่ยเชื่อมั่นว่าเด็กถ้าได้เรียนจาก Gakken Classroom เนี่ยนอกเหนือไปจากวิชาความรู้ที่เขาจะได้แล้วเนี่ยการที่เขามีคุณธรรมจริยธรรมก็จะอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะบริหารความเครียดที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ยิ่งปัจจุบันเนี่ย เราจะใช้ AI เข้ามาช่วยในการทำงานนะคะเนื่องจาก AI เนี่ยทำงานได้ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดแต่สิ่งที่ AI ขาดและเด็กรุ่นใหม่จะต้องมีเหนือกว่า AI ให้ได้นะอย่างที่แจ็คหม่าบอกเอาไว้เราจะต้องทำตัวให้มีคุณค่าสูงกว่า AI ก็คือการที่เรามีมนุษยสัมพันธ์มีความรู้มีความเกื้อกูลมีคุณธรรม
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้ Gakken เนี่ยให้พัฒนาให้เด็กๆเติบโตไปเป็นบุคลากรที่ดีในสังคมได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์คิดว่า Gakken Classroom มีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
Gakken Classroom มีจุดเด่นในแง่ของการที่ช่วยให้เด็กนะคะฝึกอุปนิสัยในการรักการเรียนรู้มาจากสิ่งที่เขามีความสุขจากการเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามีความสุขเขาก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาจากการเรียนรู้แล้วก็การที่มี
ค่ะ
growth mindset ที่ดีปลูกฝังทักษะต่างๆนอกเหนือไปจากการที่เรียนแล้วก็ท่องจำเพื่อการแข่งขันอย่างเดียวนะคะสิ่งเหล่านี้คิดว่าน่าจะเป็นจุดแข็งที่ดีของ
ค่ะ
Gakken Classroom ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงพ่อแม่ผู้ปกครองในเรื่องของการเลี้ยงดูแล้วก็การให้การศึกษากับเด็กๆค่ะ
ค่ะอยากจะฝากถึงผู้ปกครองว่าด้วยกระแสของปัจจุบันนะคะที่ผู้ปกครองนิยมที่จะหาสถานศึกษาเรียนพิเศษนอกเวลาเพื่อพัฒนาทักษะความรู้ต่างๆกับเด็กๆเนี่ยนอกเหนือจากความแข็งแกร่งทางวิชาการนะคะที่ผู้ปกครองทุกคนก็อยากจะให้ลูกสอบได้ที่หนึ่งนะคะก็อยากจะให้เลือก สถานศึกษาที่เขาอบรมบ่มเพาะนิสัยให้ลูกเราเนี่ยมี EQ ที่ดีเพราะว่าสิ่งที่เขาจะต้องเติบโตขึ้น ภายหลังจากการเรียนจบจากมหาวิทยาลัยคือการทำงานจริงค่ะ
ค่ะ
เขาจะต้องรู้จักแก้ไขปัญหา นะคะบริหารความเครียด แล้วก็มีความสุขกับชีวิตให้ได้นะคะหาสิ่งที่มีความสุขออกมาพัฒนาเป็นตัวเองเลือกอาชีพที่เหมาะสมเพราะว่าเวลาเราเรียนเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเรียนสำเร็จการศึกษา ได้รับปริญญาทางสาขานี้
ค่ะ
เด็กๆอาจจะไม่ได้ประกอบอาชีพที่ตรงกับสาขาก็ได้อาจจะต้องไปเลือกประกอบอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพัฒนาเป็นทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะการ สร้าง growth mindset ของเขาขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยที่ทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี แล้วก็พ่อแม่ก็จะได้ภูมิใจในอนาคตค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่เสียสละเวลาอันมีค่านะคะ มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ค่ะและ Gakken Classroom Thailand นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จะได้ตระหนักถึงความสำคัญของทักษะที่จำเป็นในยุคศตวรรษที่ 21 สำหรับเด็กๆ และประโยชน์ในการมาเรียนที่ Gakken Classroom ค่ะ